สวัสดีครับท่านผู้ชมและก็ผู้ติดตาม ช่อง sanguan kullawong ผมพ่อใหญ่เปียกนี่แหละครับ เอามือนี่กับพ่อกันตอนเย็นครับ ของวันที่ 26 วันอังคาร เดือนมกราคม 2564 ครับ ช่อง sanguan kullawong นี่ครับ ช่องผมนี่แหละครับพ่อใหญ่เปียกนี่แหละ ก็สิให้ความรู้เกี่ยวกับด้านการเกษตร และ เครื่องมือ ทั้งการเกษตรครับ รถไถน้อยจ้าวแรดดงนี่ก็ ถือว่าเป็นเครื่องมือทางการเกษตรนะครับ เอาผมก็ลงหลายคลิปแล้วครับมื้อนี้สิมานำเสนอ การดูแลรักษารถไถน้อยจ้าวแรดดงครับ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการรักษาครับ อันเฮาบ่ดูแลรักษา แม่นสิซื้อมาแพงปานใดก็ใช้บ่คงทนดอกครับ ใช้งานบ่คุ้มมันห่างก่อน นะครับ อันดับแรกเด้อครับเด้อการดูแลรักษา รถไถน้อยจ้าวแรดดงนี่ครับ นี่ครับ เราต้องเช็ค น้ำมันไฮดรอลิกครับนี่ ให้มันอยู่ ให้มันอยู่ระดับ3/4ของกระป๋องครับ นี่3/4ของกระป๋อง 2น้ำมันเครื่องครับน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องรถ น้ำมันเครื่องรถไถจ้าวแรดดงครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ ให้เฮาเปลี่ยนอย่างหน่อยครับ อย่างหน่อย ปีละเทียครับน้ำมันเครื่องให้เปลี่ยนปีละเทียอย่างหลายก็2เทียเปลี่ยนเทียหนึ่ง ให้เปลี่ยนปีละเทียดีที่สุดครับ นะครับ อันเฮาบ่มีเงินเฮาก็2เทียเปลี่ยน อย่าให้มันหลายกว่านั้นครับนะครับ เฮาสิรักษาเครื่องยนต์นะครับ พวก เฟืองต่างๆมีการเสียดสีเศษ เหล็กอยู่ในท้องอ่างมันก็สิ ยามเฮาเปลี่ยน น้ำมันเครื่องมันก็สิไหลออกมาพวกเศษเหล็กเศษ เฟืองต่างๆ นะครับ ให้เปลี่ยน ทุก1ปีหรือ2ปีอย่าให้เกินนี้นะครับเด้อมันบ่กี่บาทหรอกครับนะครับ เอาต่อไปการดูแลรักษาก็คือ นะครับ น้ำมันเกียร์ครับบัดนี้ นี่ครับ นี่ครับอยู่ในนี่ครับน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟี้ยงท้ายล่ะครับนี่ น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟี้ยงท้ายก็ได้น้ำมันเกียร์ก็ได้นี่ครับ ให้เปลี่ยนทุกๆ5ปีครับนี่ น้ำมันเฟี้ยงท้ายนี่ ให้เปลี่ยนทุกๆ5ปี นะครับ บางคนตั้งแต่ซื้อรถไถมาหมดนี่ครับ <laughs> น้ำมันเกียร์นี่ครับหรือน้ำมันเฟี้ยงท้ายนี่ ตั้งแต่ซื้อรถไถมา ท่านได้เปลี่ยนน้ำมันเกียร์จักเทียอยู่10 กว่าปี หรือเศร้าเป็นเศร้าปีหรือ10 กว่าปี ยังท่านได้เปลี่ยน น้ำมันเกียร์จักเทียอยู่ นะครับ นะครับน้ำมันเกียร์เนี่ยให้เปลี่ยนทุกๆ5ปีนะครับเด้อ น้ำมันเกียร์เนี่ยเปลี่ยนทุกๆ5ปี เอาต่อไปดูแลอย่างล่ะครับ ให้ดูแลลมยางครับ นี่ครับ ยางหลัง30ยางหน้า20ครับ นะ อันยางหน้าเติมหลายมันก็สิบ่นิ่มครับมันสิเต้น โดงเด้งโดงเด้งเทเฮ็ดให้เฮาบ่จับถนนเสียศูนย์ ต่อไปบ้านนี่ อันยางหลังเติมหลาย40 50มันสิระเบิดใส่เจ้าของครับ อันเติมอ่อนก็นั่นบ้านนี่แต่30ลงมาบ้านนี่ กระทะมันสิหมุนยางในสิเสียครับ จุกหัวยางก็สิเสีย นะครับ ต่อไปบ้านนี่ สิดูแลหยังครับบ้านนี้ รถไถน้อยเจ้าแรดดงก็คือรถไถทั่วไปครับ มันสิมีสลัก หรือสลักนะครับมีสลัก มีเกี่ยวมีสลัก พวกนี้ต้องลดความเสียดทานครับ ลดความเสียดทาน นี่ครับ เป็นสลัก เหล็กตัวเหล็กมันก็สิเสียดทานกัน ถ้าไม่สึกหรอเบิดครับหม่องใดมีเหล็กเสียดทานกันเป็นสลักเป็นบูทเป็นหยังนี่ครับ เราต้องอัดจระบีครับแมนเบิดนี่ครับเนี่ย อัดจระบีครับ อัดเบิด ลดแรงเสียดทานครับ มันก็สิบ่สึกหรอไว้ครับมันสิบ่สึกหรอไว้ นะ มันนี่แหละครับ ซุ้มนี่คือกัน ดุมจานนี่คือกันนี่ มูนี่ครับ สปริง ปั๊บ นี่มูนี่ละ นี่บักขี้เมามูนี่ นี่ครับสลักบักขี้เมามูนี่ครับ แล้วก็ทั้งหน้านะครับมีหลายครับมีหลาย นะมูนี่ล่ะ สลักข้านยกมูนี่นะครับอัด ทั้งหน้ามีหยังบัน นี่พวกนี้คือกันนี่ คันทรงมูนี่ครับ นี่ พวกดุมมูนี่ล่ะครับนี่ มันมีเดือยมีกระปุกอันมีสอนอยู่นี่ นี่ สอนอัจจารบีอยู่นี่ ครับมองดุมมันนี่ นะครับ ทั้งนี้คือกัน นะครับ นี่ครับนี่สลักคือกันครับ ที่ไป บางคนเนี่ยพอใส่แจ๊กเพียสลักอัน ใบดันดินนาเนี่ยครับ หลวม ฟัดโปกโปกอยู่ บ้านเพิ่นเหลียวมาเบิงเบิดนี่หลายขั้นอยู่ครับบ่ว่ารถใหญ่รถหยัง ก็คือสาเหตุหยังล่ะครับ บ่ใส่จระบี บ่ลดแรงเสียดทานครับ นี่ครับเฮ็ดให้มันหลวม เสียงดัง นะขี้บ่นุ่มอยากไร ราคาแพงๆก็คือของห้างนี่ครับอันมันดังโป้งเป้งโป้งเป้งไปน้ำตาลโอ้ย คนเหลียวเบิงนะครับ นี่แหละครับ การรักษานะครับ รถไถน้อยจ้าวแรดดงนะครับ จังซี่ล่ะครับเด้อเอาอุปกรณ์ การอัดจระบีมีอย่างแน่บ่นี่เบิงสิพามาเบิงครับ นะ อุปกรณ์การอัดจระบี นะครับ เอาต้องมีกระบอกด้วยครับ นี่เบิ่งครับเด้อ ครับ เอาต้องมีกระบอกอัดจระบีนี่ครับนี่ ซื้อมาโลดนะครับมันค่อยบ่อนมือบ่เปื้อนนี่ครับ กระบอกอัดจระบี นะครับ ราคากับประมาณ350นี่แหละครับนี่ครับ ราคา350นะครับ เฮาสิอัดเข้าไปในสินี่มันมีข้อในอยู่นี่ยาวอยู่นี่ มองสิอัดอยู่ในนะครับเฮาก็ยื่นเข้าไปได้นะครับ นี่ควรสิมีครับ350 บาทนึงดอกครับนะ ความสะดวกสบายบ่ต้องติดมือบ่ต้องเหนียวมือบ่ต้องโอ้ยสารพัด เอาจระบีแนะนำ ยี่ห้อใดก็ได้ครับจระบี นี่ครับ ขอให้มันใส ออก ครีมเหลียงๆจังน้อยใสๆนะครับใสๆ ยี่ห้อใดก็ได้ขอให้มันใส นะ เมื่อมันใสเหลวนะครับ มันสิบ่ข้นบ่จับกันแน่นเป็นก้อนนะครับ มันสิเสียดทานหล่อลื่นได้ดีนะครับเด้อ เอาคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้แหละครับ การดูแลรักษารถไถน้อยจ้าวแรดดงครับ อ้าวผู้ใดท่านได้ติดตามก็ขอให้ติดตามให้เด้อครับเด้อ ผู้ใดติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆนะครับ เอาสวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆครับ